ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ແກງໜໍ່ໄມ້ ตอนสวยกินข้าวง่ายเสียงเมี่ยง อยู่เฮือนท่านกรอินทิราช ห้องหัวหน้าไฟฟ้าเฮาเนาะ
มื้อนี้วันที่แปดแล้วเนาะ
จวดจวด โอ้ย เสียงหม้อฟดพี่น้องเลย
แปดคนคือกัน
แม่กรอินทิราช ห้องอำนวยการไฟฟ้าลาว นำมา <laughs> หน่อไม้ก็กำลังสิจืดเลยพี่น้อง หาเองกินเอง ปลาดุกก็มีอยู่ในอ่าง
เอาอยู่ใส่ผักเหม็น
เมียนายพันเพิ่นนี่ก็อยู่นี่ โอ้ใส่บ่ใส่ผักเหม็นก็ได้บ่
เอาจะกระแบ่งออกแล้ววะ
เห็ดกระตั้น
ใส่ผักเหม็น
เกิดอยู่ในขอน
เอาพี่ได้
มักบวบเกิดอยู่ข้างกำแพง มักอึเกิดอยู่ข้างกำแพงพี่น้องเอ้ย
ข้างกำแพงมัด
นักร้องใต้ดิน ไปขุดเอาเอง ได้ห้าหกสิบตัวเกือบตายไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยก็หลายเพราะเรากินไม่จะกินแต่ป่าฮะ เอาจังหน่อยมาเดี๋ยวปลาดุกนี่พี่น้อง เมียหัวหน้าเพิ่นเลี้ยงเองกับมือเกลือ เกลืออาหาร ลูกชายโทนค่อยอันนี้ ปากเบิร์นอยู่ มาปัวได้สองสามมื้อละ
เจ้าสีส้มมาอยู่อ่าง
ไข่ปะ
สีส้ม
โอ้ย ลูกสาวคนงามเพิ่นน่ะนี่
เออลูกสาว
จักหน่อยมาเบิ่งวิธีแกงของเมียหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าเอ้ย
หัวหน้า
เอาได้ไหมพี่น้อง น้องหลังบ้านเพิ่นก็ได้ นี่สิไปเอาปลาดุกไปใส่แกงหน่อไม้ เพียบพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยมักเพชรมักเขือ กกกกเนี่ยก็มักอะไรมักแค้นวะ มักมากพี่น้องหนาม ใบขี้หูด ผักแพรวบุรี พอเลี้ยงเป็น เศรษฐกิจครอบครัว ปลาเค็งอัน นี้ เลี้ยงกับมือเพิ่นว่าเนาะ เฮ้ยยม โอ้มันแหงลัก ฮอดบ่ติง ฮอดบ่ติง มันมันบ่เพียงเนาะกระตาบ่เพียง เอาได้ไหมพี่น้อง เฮ้ย โอ้ตัวแม่เอาไว้ไข่เอาไว้อันนั้น ไว้ผสมพันธุ์ อือหืออุ้ย เอาตัวน้อยหันบอล
ป้าลองเพชรให้นางแน่
เอาอีกตัวหนึ่งพอใส่ลายลาย อ๋อเอาออกใหญ่โพด
โอ้
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ไง มา
เออเออหมอน้อยๆฮะตัวนั้นพุ่นโอ้สูสีโอ้ยเอาออกมันหลายพอนะนี่นะเอาสองตัวพ่อวะขั้นตอนพี่น้องขั้นตอนใส่น้ำยานางละ
โอ้น้ำมันเอาไปเปลือกเลยเนาะ
แกงหน่อไม้บ่ใส่ยานางแล้วบ่แซ่บพี่น้องต้องได้ใส่ยานางเออเฝ้าคนเจ็บ
ไปไม่จะว่าจะสิไปเอาอันนั้นค่ะ
กำลังตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย
เหม็นสัตว์ สัตว์ระเบิดเด้อ
ตำข้าวเบื่อใส่ละเบื่อใส่ละตายกินข้าวเบื่อคุณผู้หญิงบ้านนี้เพิ่นตำเองเลยว่างๆบ่ได้ไปห้องการก็เลยว่ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ซื้อข้าวมาไว้พี่เด้อ
<laughs>
ของเครื่องคือ
มือที่สี่มาปัวลูกชายข้าพเจ้าเพิ่นบ่สบายพี่น้องเป็นปากเปื่อยหากบ่ทันได้ลงเล็บเอามาแล้วพี่น้อง
เออ
เพิ่นใส่ไปก่อนละตำข้าวเบื่อใส่ปลาดุกใส่เห็ดกระตั้นเห็ดหูหนูแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้วเราบอกนี่แหละ
ถ้ามันฟดแล้วเราก็จังใส่เครื่ององค์ประกอบเป็นผักเป็นจิล่อเป็นผักเน่าผักคะน้ำหลังพี่น้องเลย
มาส่ง เฮ็ดก็ได้
ถ้าให้ปลาสุกก่อน
ก่อนแล้วยังกินเต็มง่างเลย
ครัวควันฟืนพี่น้องเอ้ยหอมกุ้นๆเลย
หมดไรอุจจาระเหม็นนี่นะ
โอ้ยเสียงฟดพี่น้องเอ้ยหอมกุ้นจากเตาใส่นักร้องใต้ดินลงแล้วพี่น้องเอ้ยภาษาบ้านเฮาเลยจีล่อภาษาไทยเลยแม่นจีโป้มพี่น้องจังไดเนาะ
เออ
เอฟ ซี ทางฝรั่งเศสบ่ยากบ่เนาะแกงหน่อไม้อีสานนี่ครัวควันฟืนพี่น้องเอ้ยกินข้าวง่ายกินข้าวง่ายเสียงเมี่ยงพี่น้องจักหน่อยสิเอามักอึมักบวบใส่เสียงฟดสุดยอดเบิ่งมักเพชรพี่น้องมักเพชรหลอเมียผู้พันเพิ่นใส่ตามด้วยมักอึฟักทอง
เออเพชรพี่สังเพิ่นจะเอาคอยลงยูทูบคุณละบ่หั่นน่ะ
ตอนนี้เพิ่นหน้าเพิ่นยังใส่อยู่พี่น้องเลยล้างกับแป้งออกพุ่นละ
ว่าบ่ได้มีข้าวแป้งได้สดๆได้
นี่หอมกรุ่นคนหลายปลาดุกมันสิเปื่อย
โอเคให้ปลาอื้อสูงจะเอานี่ลง
เออตามด้วยมักบวบเอาเจ้าน้อยมากินหอมขึ้นมาเลยพี่น้องเลยเอาตามด้วยมักบวบบานพี่น้องถึงเวลานาทีแล้วรอบละมงฮอบของเพิ่นแล้ว
บ่เอาค่อยได้หัวยิ่ง
บ่ายโมงสองโมงแล้วพี่น้องบ่ให้หิวข้าวเฮ็ดจังใด
ว่า
อืม เอ้ยเสียงโคตรพี่น้องเลย จวดจวด
ปลาร้า
โอ้ยปลาข้าวตัวนะ
อืม ทอดแม่นี่นะ
ถ้าเอาต้นน้อยฮะ
อร่อย อร่อย
เออ
ทอด
ตอนสำคัญละพี่น้องเอ้ยหอมกุ้นปลาแดกโมเมนต์โคตรซะ
เอาน้ำตาลมาใส่นิดนึงบ่
เออใส่มันตัด
ไม่แซ่บ
จังบกนั้น โอ้ปลาแค่นะ
ที่ใส่ก็แซ่บได้ใส่ก็หอม
อืม
น้ำน้อย
เออ เอาผ่านกรรมวิธีไประบายพี่น้อง โอ้ยจวดจวด
ชิมไหมชิมไหม
เอาเอาน้ำมาใส่แล้วนะซีมมันก็พอดีอยู่นะ
บอ ตกอยู่ที่โทรศัพท์ จางเห็นบ่
จางแท้จางว่า
เออ
เกลือมาใส่ ตบท้ายพี่น้องตบท้ายโดยผักเน่า ผักคะภาษาบ้าน บ้านนาเฮาแต่อยู่
ผักเม่น
อยู่พัง ฟังพี่น้องเฮาแหละแม่นไอ้หยัง ผักสะอมพี่น้อง
ผักเม่น
เอ้ยหอมไปสามหมู่บ้านไปแล้วพี่น้องเอ้ย
น้อยโพดนี่
ผู้ใดนอนตากแอร์อยู่ก็ได้ม่นขึ้นมาแล้วมื้อนี้
น้อย
คุณผู้หญิงค่อยยังบ่ทันได้ตื่น
คุณนาย
เอาไปพ้อกันน้ำพาเข้าพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องใต้ร่มม่วง
น้ำกินกันเค็ม
สมาชิก ลูกสาวโทนของผู้พันเพื่อนเลยอันนี้ลูกชายค่อยบายบายยกมือแน่ยกมือแน่ บายบายนะแม่บายบายนะแน่ใส่เสื้อคือกันเลย
เอาไหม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 
อันนั้นคุณนายคุณผู้หญิงพี่น้องกำลังตักอยู่
ไปถ่ายกันอยู่ป้าพุ่นเนาะ
ตอนท่ายหาหน่อไม้เราบ่ได้ท่ายเนาะพี่น้องตอนหาหน่อไม้ขุดจิโร่
เอาไหมเอาไหม
ฮะ นี่ปะ
เอาขอเวลากินก้อนพี่น้องเลย
น้ำไผ่น้ำลูกบอก
สำหรับทริปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กินก้อนสิบท่านก็เจ้าสบายดี